ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม oatsXforce นะครับผมวันนี้เราจะเอาเจ้า cbr1000rr ไปขึ้น dyno แต่ว่าไม่ได้ไปแฟกกล่องนะครับ ไม่ได้จูนกล่อง แต่ว่าเราจะไปเพิ่มแรงม้ากันโดยวิธีการไหน เดี๋ยวเรากำลังจะไป sbk พระราม 5 นะครับผม นี่ก็อยู่กับที่ร้าน np2bikeshop ใครสนใจก็เข้ามาใช้บริการกันได้นะครับ มีบริการล้างรถด้วย ราคาไม่แพงสะอาดแน่นอน เพราะผมล้างเองไม่สะอาดไม่ปล่อยให้เอาไปขับบนท้องถนนแน่นอน เดี๋ยวเรา ว่าไป BK กันดีกว่าครับ ว่าเราจะไปทำอะไรกัน
Sometimes I wonder why.
ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงร้าน sbk Superbike ตรงพระราม 5 นะครับวันนี้ เป็นเกียรติมากทางบริษัท Instant Power ได้เรา มาทดลองกรองอากาศที่ Marc Marquez ใส่ลงสนาม ก็คือว่าวันนี้เราจะมาเทียบระหว่างกรองอากาศเดิมจากโรงงานนะครับ และ กรองอากาศของทางบริษัท Instant Power ว่า ใส่เนี่ยแรงม้าเพิ่มมาไหมได้ม้ามากี่ตัวว่าเท่าเดิมหรือว่าอะไรสำหรับรถเดิมๆนะครับ ว่าแค่รถเดิมๆเนี่ยใส่แล้วจะมีแรงม้าเพิ่มหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเราจะมา ใส่แล้วขึ้นไดโน่กัน เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศร้านนะครับผม นี่ก็รอ พี่เขาเซ็ตของอะไรสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะนำรถเข้าไปเปลี่ยน กรองอากาศแล้วก็ ขึ้นไดโน่ดู performance ของรถว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า นะครับผม
Oh God, please tell me I'm not the only one who's in this situation. Just when I think of you.
ครับอันนี้ก็เป็นกออากาศ ยี่ห้อที่มาร์คมาเกวสใส่นะครับผม ยี่ห้อ Spin Filter นะครับผม แพ็กเกจก็สวยละ แล้วเรามาดูกันว่าใส่แล้วมันจะดี ขนาดไหน ตอนนี้จัดเตรียมใส่ของแล้วนะครับ
เพราะตัวนั้นเป็นตัวที่ใส่ลง MotoGP เลยตัวสีดำเนี้ย
โอเค
ที่มาร์คมาเกซใช้ลง MotoGP
นี่นะครับ พี่เขาบอกว่าตัวเนี้ย มาเควสใส่ลง MotoGP เลย
อันนี้ของอะไรมาร์คอะไรนะ
ใช่ที่มาร์คใส่
มาร์คซักเบิร์กเหรอ
สวัสดีพี่แน็กด้วยครับผม
มาร์คซักเบิร์กเหรอ
ไม่ต้องพูด ติด Facebook มันลดเลยไง พี่แน็กมาทำอะไรครับวันนี้ ทิ้งร้านอีกแล้วเราอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนดูแลร้าน
เฮ้ยเดี๋ยว
คุณได้ถามว่ามาอีกทีบ้าง
อ๋อ เปิดโลกว่าง
เออว่า
แล้วมันก็จะมีตัวอันนี้ก็จะเป็นตัวรองลงมา
ตอนนี้เราก็
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่นี่ดีกว่า
มาอยู่กับเจ้าของบริษัทนะครับ สวัสดีพี่วิกเตอร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ให้ผมมาทำอะไรครับ
คือจริงๆตั้งใจจะ มาแนะนำสินค้าใหม่ด้วยนะครับให้กับ
ครับ
ทุกคนนะครับที่สนใจเป็นรถบิ๊กไบค์หรือเป็นรถเล็กก็ได้นะครับ อย่างมันเป็นตัวกรองอากาศนะครับที่ว่าปกติแล้วเขาใช้กันอยู่ระดับโลกนะครับเป็นตัวเดียวกับที่ใช้ในรถการแข่งขัน MotoGP นะครับ
ครับ
สปอนเซอร์ของเราเนี่ยครับ เป็นสปอนเซอร์ให้กับมาร์คมาเกส
อ
ด้วยหรือว่าจะพูดืง่ายๆก็คือบริษัท
ม
Honda Racing นะครับ Corporation นะครับที่เขาใช้นะครับแล้วก็ถ้า
ครับ
World Superbike ก็จะเป็นพวก Ducati Aprilia
อื
ก็มีเหมือนกัน
ม
นะครับเป็นสินค้าที่ว่าจริงๆแล้วคนไทยไม่ใช่ไม่รู้จักนะครับของเราอะครับในการดูแลตัวกรองอากาศนะครับมันดูแลง่ายมากกว่าแต่ของเราเนี่ยครับถอดออกมาใช้ลมเป่าแล้วใส่กลับไปได้เลยนะครับมันก็มีความแตกต่างและอาจจะประหยัดงบตรงนี้ได้นิดนึงนะครับในการช่วยเหลือในการ
อืม ครับ
maintenance ตัว
อืม
กรองอากาศได้
ครับ
นะครับตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วมีของทุกยี่ห้อนะครับแต่แค่ว่าอยู่ในระหว่างกำลังเข้ามานะครับก็คือว่าจะมีทั้งของคาวา
อืม ครับ
Honda นะครับแล้วก็ Yamaha ฮาร์เลย์ก็มี
ครับผม
นะครับ แต่แค่ยังไม่ได้เอาเข้ามานะครับ จะเอาเข้ามาเร็วๆนี้แน่นอนครับ แต่ตอนนี้วันนี้เราจะทดสอบกับรถน้องโอ๊ตก่อน
ครับ
นะครับก็คือจะเป็น CBR 1000R
ครับผม
นะครับ แล้วเวลาทดสอบแล้วเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราติดตามชมกันต่ออีกทีนึงว่าการทดสอบผลจะออกมาเป็นยังไงบ้าง
ครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันดีกว่าก็ขอบคุณพี่วิกเตอร์มากครับผมที่มาให้โอกาสกับน้อง
นะครับ ขอบคุณครับ
มาทดสอบเจ้า CBR 1000 ครับเดี๋ยวเราติดตามชมกันครับผม
ขอบคุณครับ
ตอนนี้กำลังรื้อนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> อันนี้ทำอะไรครับพี่
รื้อแคปสายครับจะวัดไดโน่
<coughs> อ๋อครับ
วัดกองเดิม
ครับผมไม่กวนพี่แล้วดีกว่า
แรงม้า
<laughs> โอเคครับเดี๋ยว <coughs> เราไปดู ที่ห้อง dyno กันดีกว่าว่ากรองอากาศเดิมได้กี่แรงม้าแล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศแต่ง ของมาร์คมาร์เวสเนี่ย ได้กี่แรงม้าสำหรับรถเดิมๆนะครับ อันนี้กรองอากาศเดิมนะครับรถสเปคเดิมโรงงานได้ 135.3 แรงม้า torque สุด max สุด ตอนนี้ม้าเดิมกับกรองเดิมนะครับอยู่ที่ 135.3 แรงม้านี่คือสเปคเดิม เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกรองอากาศกันของ Print Filter ว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่จะขึ้นหรือเปล่าหรือว่าเท่าเดิมไปดูกันดีกว่า
เพิ่มขึ้น3ตัว
เยอะนะพี่ถือว่าเยอะมาก
เพิ่มขึ้น3ตัว
ตอนแรกไม่ตกใจเลยอ่ะตอนกราฟแรกเรา
ขึ้นมา 3 ตัวเลย
ใช่ใช่ตกใจเหมือนกัน
ก็ตกใจ
อันนี้คือกรองอากาศเดิมนะครับ
อ่า
แม็กสุด
3 ตัว3ตัว
กรองอากาศ ที่มาร์คเวสใส่เพิ่มมา
เห็นรอบแรกนี่ตกใจเลยทำไม
เกือบ 3ตัว
ต่ำกว่าเดิมวะ
มัน
ผมก็เลยแบบรอให้เครื่องมัน warm หน่อยนิดนึงก่อน นี่ไง maximum 37.9 กับตอนแรก 35.2
โอ้ คือพอกราฟขึ้นอะตกแบบโอ้ขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยอ่ะ
เห็นผลครับเห็นผล
137ใช่ไหมล่าสุดอันนี้คือกองเดิมถูกไหม135
ใช่
ไอ้อันนี้
ใช่ครับอันนั้นคือเดิม
อ่ะ ย่านอากาศเปลี่ยนมาแล้วเนี่ย เห็นไหมพี่ ตรงนี้มันตัดนี่มันเปลี่ยน
ๆอ๋อ มันเห็นชัดเลยใช่ไหม
ใช่ครับพออากาศมันเข้าเยอะขึ้นไงค่า AF ที่ออกไปเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ
ฟ้าขึ้น
แต่เนี่ยมันเป็นที่รถมันตัด torque อันนี้ไม่ต่างกับตัวเดิมเลย
ตัว134ใช่ไหม
ใช่ไม่ต่างกันเลยก็คือเหมือนเดิมอ่ะพี่แต่ว่ามันได้สวิตอย่างที่ผมบอกความทำความสะอาดไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยก็คือเสียตังค์ครั้งเดียวจบ
ได้
ถามว่าคุณใช้รถยันคุณจะวิ่งถึงล้านกิโลป่ะมันไม่ถึงอยู่แล้วประมาณนี้
น่าจะขึ้นไปได้อีกประมาณหนึ่ง
ไอ้ตัวนี้ใช่ไหมพี่
ถ้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตอนนั้นนะ
ใช่น่าจะมีประมาณ 38จุดนิดๆอ่ะ
38
แต่ผมเชื่อว่าตัวธรรมดาก็น่าจะขึ้นได้อีกถ้าเรา
พี่
service มันหน่อย
ใช่พี่เพราะมันโดนใช่
ครับผมว่ารถมันระบมแล้วแหละ
ทำหมดแล้ว
มันช้ำแล้ว
เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันเก่าเว้ย
สงสารเลย
ได้ให้เขาแปะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อันนี้น้ำมันเครื่องสูงอันนี้นะ
ใช่กองเดิมอยู่นี่
อ๋อกองเดิม
OEM
อ๋อ
เดี๋ยวผมอธิบายให้
ครับ
อันนี้ OEM นะครับไปอยู่ที่ 134.6 ใช่ไหมอันนี้เป็นกองธรรมดา
ครับผม ครับ
ถามว่าทำไมมันต่างกันนิดเดียวมันต่างกันเพราะว่ากองธรรมดามันก็ไม่ต่างกับกองเดิมกาอากาศอะไรต่างๆแต่ว่าข้อดีของมันอ่ะมันสามารถล้างถอดล้างได้คือซื้อครั้งเดียวนะครับไม่เกิน
ครับ ครับ อืม ครับ
3,000 บาทเนี้ย
อืม
กับอันเนี้ยกอง400แล้วเปลี่ยนบ่อยขี่ไปต่างจังหวัดทีก็ต้องมาเปลี่ยนแล้วเพราะฝุ่นมันติดมันกระดาษใช่ไหมแล้วอันนี้จะได้อากาศในการโฟของอากาศมาก
อ่าใช่ ครับ เฮ้ยมีข่าวใหม่ ขอบคุณมากเลย เดี๋ยว นี่ครับ มีข่าวอัปเดตใหม่เมื่อกี้เลย ต้องขอบคุณสปอนเซอร์จากร้าน NP2 นะครับแฟกกล่องให้รถผมโอ้โหสุดยอดมากขอบคุณมากเจ้านายที่รัก
ครับ
ไม่แนกมากครับ เปล่ายืมเขา ขอบคุณครับยังไงก็ขอบคุณมากครับก็คือไหนๆมาแล้วพี่เขาก็บอกว่า ไหนๆมาแล้วก็ทำไปเลย รื้อไปแล้วอะไรอย่างนี้ไปแล้วก็ทำไปเลยดีกว่าจะไม่เสียเวลาก็ต้องขอบคุณทางบริษัท
ว่ามีมาก
ที่ใส่อะไรปกติเลี้ยว ซ้าย
Instant Power ด้วยนะครับต้องขอบคุณพี่วิกเตอร์ด้วยเดี๋ยวเราจะมา
มันร้อนเนี่ยพี่
ให้ดูหลังจากที่แฟกแล้ว เดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย แล้วมาจะขึ้นอีกกี่ตัว เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับนี่ช่างมือหนึ่งของเราครับผม
ครับอีกมือหนึ่งถือประแจ
ใครสนใจมาแฟกรถ service บริการอะไรก็มาที่ sbk Superbike พระราม 5 ได้นะครับ เดี๋ยวเอารถไปถ่ายน้ำมันเครื่องไป service ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาแฟกกล่องกัน
ดูดิจะเหงาไหม
เขาบอกว่า 130อะเหงา เดี๋ยวดูนี่มันจะขึ้นไปเท่าไหร่ไอ้เจ้า CBR 1000ที่โดนตอนแรงม้าเยอะๆเนี่ย เราจะดูดิว่ามันจะทำแล้วเนี่ยมันจะได้ขึ้นไปเท่าไหร่เดี๋ยวรอไปชมกันครับอันนี้ แฟกกล่องแล้วนะครับแล้วมาดูกันว่า ม้าจะขึ้นไปเท่าไหร่
2 เมตรครับ
เฮ้ย
คันเร่งลื่นกว่าเดิมอีก
ใจเลยอะไรสัก
พอใจป่ะ
เยี่ย
ได้อยู่นะ กี่ตัวแล้วเนี่ย ตอนแรก135ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นเท่าไหร่อ่ะ
น่าจะได้137ครับ
137.3
30 ตัวแล้วอ่ะ
โอ้โห
บทสรุปนะครับก็
แต่ตอนนี้เดี๋ยว
178 แรงม้า top สุด
แต่ว่า
ครับเรียบร้อยก็ตอนนี้แฟกเรียบร้อยขึ้น dyno top สุดเรียบร้อยแล้ว CBR 1000 2 ปี 2019 ก็แฟกกล่องเดิมเปลี่ยนกรองอากาศของ Fin Filter ที่มาร์ควาเควสใส่นะครับ top สุดก็คือ 178 แรงม้า <coughs> top สุดแล้ว เดิมๆโรงงานตอนเปลี่ยนกรองอากาศอย่างเดียวก็ขึ้นมา 3 ตัวแล้ว แล้วรถเดิมตอนแรกประมาณ 130นะครับก็ขึ้นมา 3 ตัวเป็น 133สำหรับกรองอากาศเดิมนะรถเดิม ตอนนี้ก็ ขึ้นมาเป็น 178 แรงม้า มา 133 กับ 178 ก็โอเคครับ คุ้มกับเงินที่เสีย ใครสนใจ ต้องลองมาใช้กันดู
ตาเลยทันเลย
ผมขี่ไม่เร็ว ก็ขอบคุณพี่แน็กด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณทางบริษัท Instant Power ที่แบบมาสนับสนุน ผมจะไปลองขี่ แล้วจะมาบอก feeling ว่ามันแตกต่างกับรถเดิมๆยังไงนะครับ เพราะเห็นพี่เขาบอกว่าเหมือนได้รถใหม่แต่เราไม่เคยเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำแล้วมันจะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวผมให้ดู กราฟแรงม้าสูงสุด
สวยๆ ดูความต่าง
ครับผม อันนี้คือยังไม่แฟกกับกรอง
ใช่กับกอง
กรองตัวท็อป
ตัวท็อป
ครับผม แล้วก็ <coughs> แฟกแล้วใส่กรองตัวท็อป ขึ้นมา 44 ตัว ขอบคุณทางบริษัท Instant Power ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับผม เดี๋ยวผมทิ้ง เฟซทิ้งอะไรไว้ให้ใต้ description นะครับผม <coughs> ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวยืนตรงนี้หน่อย
ได้นะครับ
ยืนตรงเนี้ย เดี๋ยวพี่กี้จะยืน
R6 ว่าไงครับ กราฟสวยมาก พี่ปอบอกว่า CBR 1000คันนี้นี่สุดยอดมากเฮ้ย
พอโผล่ไป92แล้วอ่ะ
อันขอ 92.65
ตีว่า 93 อ่ะ ตีกลมๆให้
ก็เหลือจะตี93ให้
พี่เอาอีกกราฟ
ก็เดี๋ยวเราไปขี่กันเดี๋ยวผมมาบอกแล้วกันว่า feeling แตกต่างยังไง ไปกันดีกว่าครับ ครับก็มาสรุปให้ฟังเหมือนได้รถคนละคันเลยครับ หลังจากที่ผมได้ไปทำการเปลี่ยนกรองอากาศของ Spin Filter นะครับขอบคุณทางบริษัท Instant Power ด้วยที่ให้โอกาส ได้ไปทดลอง ขึ้น dyno แล้วก็ เปลี่ยนกรองอากาศของ Spin Filter ครับผมเทียบกับรถเดิมๆนะครับม้าขึ้นมาอย่างเห็นชัดเจนนะครับ ขึ้นมา 3 ตัว แค่กรองอากาศขึ้นมา 3 ตัวก็คือโอเคมากเลยครับ แล้วตอนนี้ผมได้ทำการแฟก เจ้า CBR 1000ที่โดนตอนแรงม้ามาเยอะๆครับ คือตอนนี้เหมือนรถคนละคันเลย คือขี่ดีมากแบบเหมือนได้ขี่ตัวพันเต็มเต็มตัวแล้ว ใครสนใจก็ไปใช้บริการ sbk Superbike พระราม 5 ได้ครับ บริการดีครับ คุ้มค่า ตังค์ที่เสียแน่นอน ก็ฝาก กรองอากาศ Spin Filter ด้วยครับ มีหลายรุ่นหลายรถสามารถเลือกซื้อได้ของดีแน่นอนไม่ผิดหวัง ก็ฝากร้าน np2bikeshop ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีบริการล้างรถ ล้างโซ่ เคลือบโซ่ เคลือบสีรถด้วยนะครับ ล้างสะอาดแน่นอน ราคาไม่แพงครับ อยู่ย่านปากเกร็ด ใครสนใจก็มาใช้บริการกันได้ มีทั้ง service ของตกแต่งบางอย่าง ถ้าของไม่มีสามารถสั่งได้รอไม่นานครับ ราคาก็ไม่แพง มาใช้บริการกันได้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง oatsXforce ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับ